สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการมาดามมาชิมซิ วันนี้เราขอเอาใจสายหวานกับเมนูเค้กส้ม อร่อยสดชื่น น่าทานมากๆค่ะ ขั้นตอนการทำก็ง่ายมากๆ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกการทำตัวเค้ก มีขั้นตอนในการทำและวัตถุดิบดังนี้ค่ะ ไข่ไก่ สามฟอง น้ำตาลทราย แปดสิบ กรัม น้ำเปล่า สามสิบห้า กรัม นมข้นจืด สี่สิบ กรัม เกลือ หนึ่งส่วนแปด ช้อนชา เอส พี สิบห้า กรัม เราจะใส่ทุกอย่างลงไปในเครื่องผสม ค่อยๆปั่นรวมกัน ปรับระดับความเร็วจากต่ำไปสูง จนได้ลักษณะเป็นครีมข้นค่ะ ปิดเครื่อง แล้วค่อยๆใส่แป้ง หนึ่งร้อย กรัม และผงฟู หนึ่ง ช้อนชาลงไปผสมต่อ ด้วยความเร็วต่ำ หนึ่ง นาที จากนั้นปรับเป็นความเร็วกลาง ผสมต่ออีก ห้า นาทีค่ะ และระหว่างนี้ให้เราวอร์มเตาอบรอเพื่ออบตัวเค้กที่ความร้อน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ไฟบนล่างนะคะ เมื่อผสมต่อครบ ห้า นาทีแล้ว ปรับเครื่องผสมเป็นความเร็วต่ำ ใส่กลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชาลงไป ปั่นผสมต่อไปอีก หนึ่ง นาที และค่อยๆเทน้ำมันพืช แปดสิบ กรัม ผสมจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ แล้วนำไปเทใส่พิมพ์เค้กขนาด สาม ปอนด์ ที่รองด้วยกระดาษไขที่เราเตรียมไว้ค่ะ หลังจากนั้นนำไปเข้าตู้อบเป็นเวลา ยี่สิบห้า นาที เมื่อครบเวลาให้นำเค้กออกจากเตาอบมาวางไว้ข้างนอกให้คลายร้อนค่ะ ระหว่างที่เรารอให้ตัวเค้กคลายร้อน เรามาทำเค้กซอสส้มหน้านิ่ม เพื่อนำไปราดบนตัวเค้กกันค่ะ มีขั้นตอนและวัตถุดิบดังนี้ น้ำเปล่า สี่ร้อยห้าสิบ กรัม น้ำส้มซันควิก หนึ่งร้อยสิบ กรัม น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม แป้งกวนไส้หรือแป้งข้าวโพด สี่สิบ กรัม เกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา ผงวุ้น หนึ่ง ช้อนชา เราจะนำส่วนผสมทั้งหมดใส่รวมกันในหม้อค่ะ จากนั้นคนให้เข้ากัน นำขึ้นตั้งไฟระดับกลาง คนส่วนผสมไปในทิศทางเดียวกันเบาๆ จนเดือดข้น แล้วปิดไฟยกลงจากเตาค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย การประกอบเค้กค่ะ เราจะนำเค้กออกจากพิมพ์ แบ่งครึ่งเป็นสองส่วน เค้กส่วนแรก เราจะวางบนแท่นหมุน ตักซอสส้มที่เราเตรียมไว้ ประมาณ สาม ทัพพี วางลงบนตัวเค้ก ปาดให้เรียบ แล้วนำเค้กอีกชิ้นมาประกบ กดลงวางเบาๆนะคะ นำเค้กส้มที่เหลือมาราดให้ทั่วตัวเค้ก แล้วนำไปแช่เย็น จนซอสส้มเซ็ตตัว อย่างน้อยประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วสามารถนำมาตกแต่งหน้าเค้กให้สวยงามได้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับเมนูเค้กส้มหน้านิ่ม ทำกันได้แบบง่ายๆเลยใช่ไหมคะ เราสามารถทำเป็นของขวัญให้กับคนพิเศษ หรือเป็นช่องทางในการเพิ่มรายได้ด้วยอีกด้วยค่ะ และสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆของเราได้ที่ช่องมาดามมาชิมซิ ขอบคุณค่ะ